สบายดี สบายดีจับดิ สบายดี เอฟ ซี ไว้ก่อน สิไปซ้าย สบายดี <laughs> มื้อนี้สิไปขี่ตาลูดพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้ออันว่าหยังวะวันศุกร์เนาะ แม่ผู้สาวนะ แม่ผู้สาวนะ มาได้ขี่สไลเดอร์ มื้อวันศุกร์พี่น้อง วันที่หกมื้ออื่นแม่นมื้อวันเสาร์วันที่เจ็ดเนาะแม่นมื้อบุญ บุญวัดใจเนาะวัดอันใกล้ๆเฮือนสกีนนี่แหละ วัดน้อยนะพี่น้องบุญกองเขาเนาะเขาจะเฮ็ดบุญกองเขา แต่ว่ามื้อนี้นะมีอันสไลเดอร์มาแล้วเขาเจ้าก็ขายของพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิโลไปชมบรรยากาศเนาะ สคริปต์ไว้ลงคลิปประมาณ เก้ามื้อ <laughs> ป้าป้าน้องอิงไห้ <laughs> น้องแม่นน้องอิงไห้อยากไปขี่สไลเดอร์พี่น้องอะไรก็สิไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้ออื่นเป็นมื้อบุญแท้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้กาแบบเขาจะมาขายของเต็มแล้วไป สิย่างไปบ่ นี่ ไปย่างลงไปเนาะ พี่น้องโอ้ เออได้ยินเสียงตู้สไลเดอร์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะอากาศลมลมเย็นเย็นๆพี่น้องฝนตกแบบหนาวแห้งนะ หนาวแห้งอากาศนะ เอียงอย่าไปขี่ฮะกะ สวัสดีงามๆก่อน ว่าโจ๊กปากสบายดีงาม สบายดีงาม ในปานนะอย่าคายออกมาเด้อ ปานจะต้องเฮือนผู้ พี่น้องนี่ อันเฮือนสกีมก็วัดกับบไดิไกลกันปานใดเนาะ เขาจะเอิ้นวัดน้อยบ้านสกีมมีสองวัดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญกองเขาเนาะ ป้าน้องอิงลงไปขี่สไลเดอร์มามาสบายดีให้งามๆ เอฟ ซี ก่อนอืม <laughs> มาสตรีม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้พอกันประมาณเก้าวันเนาะเก้าวันหรือสิบวันนี่แหละพี่น้องมื้อ หน้าสิวขึ้น อืม มื้อนี้แม่นมื้อบุญบ้านซอกครีมเด้อพี่น้องมากิน มากินลาบสีนเด้อ มากินลาบสีนงัวนะซอกครีมเด้อ อยู่เพื่อนเนาะอยู่บ้านห้วยไปไปไปสิพาน้องอิงลงไปกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ นี่เนาะพี่น้องกำลังไปฮอดวัดเนาะ เด็กน้อยก็หลายหลายเนาะกำลังสิพาน้องอิงไปอันไปซื้อปี้พี่น้องเราต้องมีปี้อันสไลเดอร์เนาะแขวนคอไว้เนาะ นี่เนาะ อันพ่อค้าเพิ่นก็นั่งอยู่นี่เด็กน้อยก็หลายหลายพี่น้องเขาเจ้าหลิ้นอันนั้น หลิ้นสไลเดอร์เนาะ เขาม่วนเด้เด็กน้อยเขามักเล่นสไลเดอร์ อันปี้ก็สิประมาณ ซาวบาทพี่น้องสิบพันกีบเนาะก็สิพาเพิ่นไปขึ้น เด็กน้อยหลายแรง <laughs> สวนหน้าสวนหลังเนาะอันเพราะว่าโดนๆอันอันได้มาลงเทื่อเนาะเฉพาะเป็นยามบุญหั้นนะพี่น้อง เสียงสครีมก็สิแบบ แหบๆนี่เนาะหนาวแรงพี่น้องอันเริ่มสิเป็นหวัดละ ส่งน้องอิงน้องอิงขึ้นบ่อยากลงเด้อพี่น้องสครีมก็มาเรือนก่อนเพราะว่าอั่น ให้เอื้อยเพิ่นไปเอา เพราะว่าอั่นพาเอามาเวียกในเรือนเนาะ นี่เด็กน้อยก็แบบม่วนแฮงหั้นนะเขาบ่พอจักเทื่อพี่น้องมื้อนี้อู้เบิ่งดูยืนอยู่กลางอากาศหนาวยืนอยู่ก็สิปลิวพี่น้องถ้าสิเข้าไปไปส่งบัตรเนาะซื้อแน่
นั่นแหละทุกจัก
ไม่ค่ะขนมครกขนมได้บ่
ขนมครกเด้
ขนมครก
อใส่เผือกใส่มันเด้อพี่น้อง
บ่มาท่านเลยพี่ว่าซื้อ
น่านน่านน่าน
เยอะมาท่านเลยพี่
โอ้ยหลานสาวเอ้ย
คือว่ามาขายก่อนแหละพี่น้องหน้าหนาวเอามาสิซื้อ
เออ
มาสอนสื่อซอยเลยขายเพียอันนี้ผ่านอะไร
ซื้อซอย
ซื้อซอยไหมค่ะเพื่อนได้พี่น้อง
เออซื้อซอยนี่ อากาศหนาว
หนาวกันยืนกันสิปิวแล้วเอาสิบพันอู้เสียงมาลังอันโซก่อนสิซื้อซอยออกมาก่อนผ้าสะอิงขึ้นตะลุพี่น้องหันน่ะบอยพายุตะลุไห้ยังมา
ใจ อันน้ำจิ้มเลยบอกกินเลยบอกไม่ไหวได้
ขายพี่เด็ก โคราชก็ได้นะพี่น้องว่าแต่สิอยู่ทางทงหน้าเนาะมันก็ล่มๆหนาวๆเนาะหนาวแห้งหนาวจนสั่นยืนกับปิวพี่น้องเบิ่งเบิ่งไม่ขาดใส่วองพี่ระวังบ่มือน่ะ
ไม่ค่ะ แล้ววงย้อนยุกเด้อมืออื่นเด้
ระวัง ระวังหย่อนอยู่
อ แล้วพอเคยมาย้อนยุกแล้วมาเลย
ส่วนหลายหลายปีตั้งแต่โควิดมาบาจะกินกับไปจัดระวงบ่ได้จัดงานบุญใหญ่ เอ้ย
ถ้าเข้มยังเกิดบ่ทันเด้อแล้ววงย้อนยุก
บ่แม่นพี่น้องตะกี้น่ะบ้านห่ามีระวงหลายแบบงานบุญอีหยังแบบเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่โควิดมาเพิ่นก็บ่ได้จัดงานอีหยังจัดแบบจัดแบบตามฮีตามของซื่อนะ
พอแล้วนี่
ว่าว่าอะไรก็ไปขอบใจเด้อ
จ้า
เออไปวะถึงตะลุน่ะไปโยไปถึงตะลุ
โอ้เขากล้องน้ำให้หน่อยเลยเพราะนึกว่าตะ <laughs>
วันนี้กูไก่
ไก่
เอออันนี้ก็คือ
เคี่ยวเนยกรอบไหมคะ
ไม่ละทราบหวานพี่น้องว่าคือดอกเสียงเพลงขึ้นแหละเอาใครลูก
มีนมาพวกมีน
มาเอาแน่พลอยพี่น้องอันนี้ไข่ไข่ปีเขาจะเอิญนะคือคือตำรวจบะ
เฮีย แม่ก็อยากขี่คือกันนะเฮีย แม่มาขายพี่เออ
อ่ะ บังได้แบกไก่อีนั่นเด้อแบกไก่อีสมีเด้อให้มันขืนน้ำ
ไปขึ้นบ่ได้น่ะ
ข้างหลางหน่อยพี่น้องวู้ไม่ตะหืนแห้งเลย ขอเงินขึ้นตะหลวด ไปละ นี่เนาะพี่น้องเรามาซื้ออันไข่ มีไข่ปิ้ง ไข่ปิ้ง แล้วก็ไข่ลวกเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ปิ้งนะสองหน่วยห้าพันเนาะ สองหน่วยห้าพันสองหน่วยสิบบาทพี่น้อง ไข่อัน ไข่ลวกนะหน่วยละห้าพันกีบเนาะหน่วยละสิบบาทเนาะเป็นเงินไทยเนาะเพราะว่าเงินก็ขึ้นแรงแรงอิหยังก็แบบแพงแต่กี้นะสองหน่วยห้าพันกีบพี่น้องแต่กี้ไข่ลวกนะ นี่เนาะบ่อนอันเขาเจ้าอ้อมอ้อมเชือกไว้ก็เขาเจ้าสิเฮ็ดรำวงย้อนยุคประมาณนี้แหละพี่น้อง ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ นี่เด็กน้อยก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เขาก็เห็นเราถ่ายคลิปเขาก็หยอกนำได้ เขาก็เบิ่งเราคือกันได้บางคนเด็กน้อยเขาเบิ่งอันสาวครีมนะในช่อง YouTube <laughs> สาวครีมก็บ่เคยพากย์เสียงจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะ เขาจะเปิดทางสไลเดอร์เนาะอันนี้คืออันปิ้งหัวใจพี่น้อง ปิ้งหัวใจใส่ใบคิดฮอด อย่าหัวขวัญเสียงสาวครีมเด้อเพราะว่าสาวครีมบ่เคยอั่นแต่ถ่ายคลิปมาบ่เคยพากย์เสียงจักเทื่อ นี่เนาะพี่น้องเงินใบสิบออกใหม่เนาะใบสิบพันกีบออกใหม่เนาะพี่น้อง
นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้
นี่ก็คือแบบใบแสนแรงถ้าบ่นับเบิ่งนี่มันคือแรง นี่เนาะเราก็ได้ไข่ สี่หน่วยเนาะเราซื้อสิบพันซาวบาทพี่น้อง เป็นเงินกีบน่ะน้อยอยู่แต่ว่าเป็นเงินอันไทยนะอิหยังก็แพงนะ มื้อนี้หยอกแม่ค้าเนาะเพราะว่าอันรู้จักกับเขาเจ้าเนาะพี่น้องเอื้อยในบ้านนี่แหละ มื้อนี้ขายเล่นเพิ่นว่านี่เนาะวัดก็ชื่อวัดวัดป่าปฐมนาบ้านห้วยใต้พี่น้อง อยู่แคมป์ทุ่งนาเด้ออันวัดนี่นะพี่น้อง อยู่ใกล้เรือนสาวครีมเนาะสาวครีมก็อยู่ทางบ้านห้วยใต้พี้แหละ
พี่น้องตอนนี้สกิลของมาเลยเนาะอันนี้คืออันนี้คืออันยังวะฮอกก่อนบ่
วัดอยู่แคมอยู่แคมป่าอยู่แคมทงก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่ทางนั้นก็มีแต่ ทางนั้นทุ่งนาแล้วก็แบบหนทางใหญ่หนทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ ก็สิประมาณนี้ เพิ่นสิเฮ็ดซอยดาวแล้วก็บ่อนบริจาคบ่อนเสี่ยงซีเนาะเราสิพาไปเบิ่ง พี่น้องสิพาไปเบิ่งอัน พวกจั่วพวกยาคูซุประเทศอันบ่อนอันซอยดาวพี่น้องบ่อนบริจาคบ่อนเสี่ยงซีแล้วก็บ่อนแบบ เขาจะเอาเขามานะบุญกองเขาเนาะประชาชนก็สิเอาเขาลงมาแล้วแต่ปัจจัยสอบหนึ่งสองสอบแล้วแต่
ขอไป
พี่น้องเปิดตู้เพชรว่าดังแท้ อันนี้สิเฮ็ดบอลซอยดาวเนาะ ยังกระดอแท้ ยังกระดอแท้ ฟังเพลง <laughs> ดีเจเด้อพี่น้อง ดังบ่พี่น้องทางข้างหลังก็จะเป็นสวนยางก็จะเนาะ ก็สิประมาณนี้อันอยู่แคมป์ป่าแคมป์พวกหน้า เขาจากกำลังสิเตรียมเนาะ แล้วมาซอยเวียกวัดบ้านเพิ่นแหละ มันมาซอยเวียดได้อพี่น้อง มาซอยวัดโอ้ยได้บุญเด้อ อ้ายขอได้เนี่ย ฟังเพลงเพื่อนำเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินอยู่บ่ล่ะ ลมพัดแห้งเนาะ อันนี้ก็คือกกกกเต่าไปนะ กกเต่าเพียน เดี๋ยวพี่น้องก็สิประมาณนี้บริเวณวัดเนาะ กับวัดบ่ใหญ่ปานใดวัดเหนือผุนใหญ่ ใครอยากทำบุญก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมาทำบุญอยู่บ้านสกิมก็ได้เด้อ บริจาคก็ได้ ทักมาหาเพจก็ได้เพจเพจ ทัก ไอ ดี ไลน์ C R E A M แปดศูนย์เก้าครีมแปดศูนย์เก้า ไอ ดี ไลน์สกิมนะพี่น้อง ข้างนอกก็เขาจะสิขายเครื่องตามเนาะเขาทางค่ะมา <laughs> เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยดอกมาเอื้อนพุ่น บุญบ้านกับบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอาเด้อ มาเอื้อนซื้อตามซอย เนี่ยขนม นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็จะกับมาขายเครื่องพี่น้องอันนี้คืออันยังวะ อันนั้นโอ้ยขนมมียังว่าลืมซื้อแล้วพี่น้องคืนก่อนเด้อ ขนมยังขนมโคก <laughs> ขนมโคกนี่เนาะก็จะก็สิมีแป้งมีเผือกมีมะพร้าวสดมีน้ำกะทิใส่เนาะ ป่นเจ้าครีมก็บ่เคยเฮ็ดนะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดบ่รู้จักซ้ำก็จะเฮ็ดแบบ คนเคยเฮ็ดเป็นเนาะมีแป้งมีอันหยังเตยหอมบ่มีอันมะพร้าว น้ำกะทิ แล้วก็แป้งแล้วก็มันอิหยังป่นใส่ขนมครกนะพี่น้องนี่ คือแบบตอนอันยังน้อยเซาครีมหลินอยู่พี่น้องหลินแบบจ้อขี้ดินหลินนะแล้วก็ส่งขี้ดิน <laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นของจริงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บนะ อย่าหัวกวนเซาครีมพากย์เสียงเด้อพี่น้องเด้อเซาครีมบ่เคยพากย์เสียงจักเทื่อเสียงก็บ่ได้ม่วนดอกเนาะ นี่ชมบรรยากาศ เบิ่งแม่ค้าเพิ่นอั่นเฮ็ดขนมครกขายเนาะ มื้ออื่นแม่นมื้อบุญแท้พี่น้องเนาะแล้วก็ปีนไปปีนมาเนาะ มีน้ำมัน นี่ ตอนยังน้อยสาวครีมมักเล่นแบบนี้แหละ แบบจ้อขี้ดิน โอ้แม่อย่าเรื่องเอื้อยกินข้าวเออพากย์เสียงอยู่ นี่เนาะ มีแป้งเขาเจ้าส่งแป้งพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดแบบคือม่วนแรงพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็แซ่บได้ไผเคยกินแบบนี้แหน่พี่น้อง บ้านพี่น้องมีอยู่บ่ อั่นเขาเจ้าเฮ็ดขนมครกแบบนี้นะ นี่น้ำกับอั่นน้ำแป้งก็เป็นตาแซ่บแรงพี่น้องเอ้ยกับข้างใส่เตาเนาะมันก็มีแบบอ่า อันนี้หม้อหม้อมันเองพี่น้อง นี่ตาแซ่บแรงแต่ว่าบ่ได้ซื้อซอยเพิ่นพี่น้องมื้ออื่นก่อนเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันสาวครีมก็พาเอาอั่นอิงเมืออิงก็บ่เมือนำ <laughs> ผู้แม่ค้าคนนี้โสดเด้อพี่น้องเด้อ คนนี้โสดเนาะป้าเภาเลาขายลูกชิ้นนี่เนาะ ซาดย้านบ่ถูกเอ้ยซาดกระปุกย้านบ่ถูกปี๊บสิซาดถูกอยู่บ่นี่น่ะมาขี่สไลเดอร์บ่ให้แฮงเด็กน้อยนะให้แฮงหมักม่วงก็มีซื้อหมักม่วง เอ้อหมักสาลี่ก็ได้วะ
ชื่อว่ากูแน่สงสัยหลายก็ดี
หมักม่วงเพิ่นน่ะ มีหมักม่วงหมักสาลี่ลูกชิ้นพี่น้อง <laughs> อันต้นค้อนก็มีดึงลงให้เด็กสกีบ่ลิ้นดอกมันหนาวลงหมักสาลี่เท่าไหร่น่ะเอาถุงหนึ่งก็ได้เอาอันสาลี่เหลืองเด้อมีโตนค้อนก็มีพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่โยบ่หนาวเนี่ยจัดเพิ่นละ <laughs> ซื้อหมักสาลี่เออเอียงเอียงม่วนอยู่บ่อ้ายกำลังจีไปอยู่พุ่นเมียนเมียนไปทางหน้าพุ่นว้าได้พี่น้องเด็กน้อยน่ะบ่ตั้งบ่ย้านพู้ตะกี้สกีก็เป็นแบบนี้นะอู้สิบพันสามบาทเนาะตะกี้ประมาณโอ้เฮิงเต๋อได้พี่น้อง คืนได้ยังไงนะ
กินได้แล้ว
จะขึ้นนะ
จ่ายเงินได้แหละ
โอ้ ว่าจ่ายได้บ่ เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าก็พาลูกหลานเขาเจ้าลงไปแบบขืนสไลเดอร์เนาะเด็กหน่อย ความเป็นยังหน่อยสักกี้ก็แบบนั้นเลยพี่น้องตะกี้นะ ได้ยินโอ้ยเขาจะเปิดอันตู้สไลเดอร์นะจนได้ยินหอพี่นะ มังเหี่ยวก็สิกำลังเป็นหมา ยางน้ำมาแป๊บเดียวของเรือนสักกี้ไม่ได้ค่ะ เสียงตู้หอดพี่ ลม นี่พี่น้อง บรรยากาศ เดินกว้างกว้างเดินเขาเจ้าดอกว่าแม่นเดินข่อย กำลังสิย่างมาเฮือนเนาะ จักหน่อยสิอันขี่รถลงไปอ่านเซาอิงพี่น้อง เพิ่นยังถือตะลุอยู่ซื้อของกิน เขาเจ้าให้ซื้อซอย ซื้อแนวกินหลินซื้อไข่กับหมักสลี่ เราตากมัน เอ้ยไปใส่ ไปขี่ตะลุดไปขี่ตะลุด มาฮอดเทือนแล้วตอนนี้ก็ประมาณหกโมงมื้ออื่นนะ ก็เอาเขาไปพี่น้องมีอันบอนซอยดาวเลยกะบริจาคเสียงสี่เนาะ <gasps> บ่ยอมลง สอีบ่ยอมลงมีบอนเสียงสี่พออยากทำบุญก็ทำได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาเด้อน้องต้นน่ะ ทะเลมาจังหน่อย ไปกับอีจิ มื้ออื่นพี่น้องแม่เรื่องเสียเขาไปแจ๊กแจ๊กโลละเขาเปลือกพี่น้อง อันตามประเพณีแต่ละปีเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ มื้ออื่นนี้หาแค่เครื่องสิลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทายอันให้พี่น้องเบิ่งสำนี้เด้อบรรยากาศวันนี้หนาวแฮงฝนก็ตกเนาะมื้อเช้า คลิปนี้ก็สิพาว่าสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิขอบ่อาบน้ำมื้อที่สามเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> เสื้อเสื้อบอกว่าสักกี่บ่อาบน้ำมื้อที่สามนะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อพรมากินมาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องครีมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายนะจ๊ะค่าเทื่อนี่อยู่บ๊ายบายบ่ได้